ขวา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 
ว้าว
นะครับ เมื่อผมจับเพื่อนมาเล่น Resident Evil ฉากนี้เลย สู้กับไอ้ปลายักษ์เนี่ย Del Lago และแถมมาจับคอมเล่นครั้งแรกเล่นแบบ professional เลย <laughs> เอาละดู
ทรมานมากอ๋อนี่ไม่ต้อง
ดู cutscene
cutscene มาให้เลยใช่ไหมเนี่ย
cutscene มาให้เลย นี่เลย
โอ้ตายแล้ว
เอาละเอาละเริ่มละเริ่มละ
นั่นไงตามฟอร์มหนังสยองขวัญเครื่องต้องดับกลางทาง
ได้ละ
ตามฟอร์มหนัง
มาดูกันว่าเพื่อนผมมันจะตุยไหม
ตายแล้ว ไม่รอดละ
มาอย่าลืมนะว่าครับ อันนี้ professional ด้วย แถมไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยจับคอมเล่นเลยต่างหาก
แย่มึงอะไรของมึงเนี่ยเออ
เอาละเอาละเอาละมาละมาละมาละ
แจ๊บ
<laughs> เอาลง YouTube <laughs> เฮ้ย มาสักทีกูอยากเห็นเพื่อนกูตายแล้วเนี่ย <laughs> มาแล้ว
ยัง
<laughs> มาแล้ว เปิดเสียงเกือบสุดเลย
แล้วเรายิงปุ่มไหนเลยไม่บอกกูแล้วเอา
คลิกขวาเล็งหอก แล้วก็ต้องขยับซ้ายขวาน่ะไปด้วยขยับ
ตอน
อ่ะเดี๋ยวรอ
เล็งสิ
เล็งเล็งยิงยิงดิเออนั่นแหละโดนแล้วโดนแล้ว
เออจบแล้วเออเออเออ
เอ้ย
โอ้ยว้าว
โดนเออนั่นแหละเออไม่เป็นไร
โอ้ให้กูเล่นอะไรเนี่ย
ไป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 เออโดนอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ
หลบได้ไหมเอ้ยหลบเออเออหลบได้หลบได้เอ้ยหลบได้หลบได้
หลบหลบได้หลบได้ขยื่นหลบได้เออโดนแล้ว บันจับขวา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 
ตาย ว้าว
อ่ะปาไปปาไปปาไป
โอ้ยไม่โดนอีกว้าว
โดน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 ระวัง
โดนสิเออนี่
ระวังพวกกิ่งไม้ด้วยนะ
จะ
เออเออ
โอ้ยว้าวเยอะเฉีย
ระวังมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้
เฮ้ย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 กี่มาบอ
ไอ้ตรงนี้เอ้ยต่อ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 ได้อยู่ต่อได้อยู่เอ้ยโดนเว้ย
เออ ตรงนั้นปะวะตรงที่มันขึ้นขึ้นปะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาเฮ้ยไปไหนเอ้า
รอรอรอ
โอ้เหมือน original เลยอะ
เหมือนไหมเหมือนไหมปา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 ได้เออยังโดนยังโดนเอ้ยที่มึงตรงนี้มึงปาโดนได้ไงวะกูไม่ค่อยโดนหรอกตรงนี้
โดนโดนยิงรอด เล็งยากใช่ไหม
เออตรงนี้กูไม่ค่อยโดนนะ
โอ้ใจคอไม่ดีเลยเฮ้ย
มึงมึงหันไปทางนั้นได้แล้วแล้วแล้วมาดามปากกันแล้วนะเออโอเคเรียบร้อยรอดอันนี้รอด
รอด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 เออ
เฮ้ย
เหี้ยเกือบตาย
คืออาศัยเซนส์เก่าล้วนๆขวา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 เออ
ใช่ เอ้า ถ้าไม่บอกกูนี่ก็
โดนงาบไปเลย
ตุยเรียบร้อยแล้วนะโดนงับแล้วใช่
อาศัยว่านี่นี่แบบเอาความจำสมัย original ล้วนๆเลย
ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกิ่งไม้กิ่งไม้เฮ้ยเหี้ยมันจะลงไปกิ่งไม้เฮ้ยหลบดิหลบนะโอ้ยเฮ้ย
ต่อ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 ยังได้ยังได้พลังพลังยังสาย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 
เชี่ย มันไม่ตาย
สายแล้วสายแล้ว
โดดบ้างสิทำไมไม่ค่อยจะโดดโดดบ้างสิ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เออยังได้ยังได้เออตอนนี้น่าน่าจะไม่โผล่แล้วมันน่าจะลากเราไป ไปให้โดนกิ่งไม้เล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ระวังนะเรือจะหมดอยู่แล้วนะเออ
เออใช่เติมเลือดเรือได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ตายแล้วตายเลยระวัง
เวรแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ เดี๋ยวมันน่าจะมุดอีกรอบแล้วมั้งใกล้ละน่าจะมุดอีกรอบ
เนี่ยมันชอบหลอกให้ไป
เออ
ซากเรือซากกิ่งอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
แม่งมันไม่ได้โง่นะไอ้ตัวเนี้ย
เออ
เชี่ย
เฮ้ยหู
เฮ้ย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 ตายกูตายไอ้เหี้ยทำไงเนี่ยเฮ้ยกู
ทำให้ตายตายโดน <laughs> ตุยเฮ้ยแม่งเกือบจะชนะอยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้นิดนึงเออเออ
จริงวะนะเอา พอพอ